บทที่ห้า เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตูหิ เทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัฏโขจตุนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อยังโข ภควา สักเกสุวหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตูหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวา ภควโต สันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปินามะภลวา ปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปสาเลยะปสาลิตังวา พาหังสัมมิสัมมินเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตรหิตา ภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสัมมโยปะวะนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะอิมังสัม อิมังธัมมะสัมมยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิตะสังคันติ อรโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโน อุชุกมังกังสุ อุชุกมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวา อินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอมังอิมังคาถังอภาสิเฉตวา ขีลังเฉตวาปาลีคัง อินทขีลัง โอหัจจะมะเมชา เตจรันทิสุทาวิมาลา จักขุมตาสุทันตาสุสุสุสูนาคาติ อะถะโข อปรา เทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคะมิสันติอปายภูมิง ปหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันตีติ อะถะโข ภควาภิกขุ อมันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขเวทัสสุ โลกธาตูสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเวอเหสุง อตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตะปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยถาปิ ไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเวภวิสสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตะปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ เทสิสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ ตังสุนาถะสุกังมนะสิกะโรถะภาสิสามีติ เอวัมพันติเตโข เตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควตาเอตทะโวจะ สีโลกะมนุกัสสามิ ยัตถภุมมาตทัสสินา เยสิตาคิริคัพพลัง ปะหิตัตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวะสัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะนสาสุทธา วิปัสสันนะมนาวิลา พิญโยปัญจเสติยตวา วเนกาปิละวัฏเว ตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุง สุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุละหุยานัง อมนุสสานะทัสนัง อเปเกสัตตะมัทขุง สหัสสังอัฏฐสตลิง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัทสุง อเปเกนันทะนันตะมัทขุง ทิสาสัพพาภูตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวะขิตะ วนาวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตะยิสามิ คิลาหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวยักขา ภุมมากาปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมาวตา ยักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติหสหัสสา ยักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทนามาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสัสสหัสสา ยักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสีปัญจสตา ยักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโก เวปุลลัสสะนิเวสนัง พิโยนังสตะสหัสสัง ยักขานังปยิลุปาสติ กุมพิโลราชคหิโก โสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชา ทตะรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามะมหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชา วิรุณโหตัปปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติ มหาราชายาสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตัปภสาสติ ยักขานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสัง ทะตะรัฏโถ ทักขิเณนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัทธัลลมานาอัฏฐังสุ วะเนกาปิละตละ ละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจะนิกาสถา มายากุเตนทุ วิเตนทุ วิภูจะวิภูโตสห จันทโนกามะเสฏโฐจะ กินนุคันธุ นิคันธุจะ ปะนาโทโอปะมัญโญ จะ เทวสูโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันธัพโพ นะโลราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพลูสุริยวัชสา เอเตจัญเยจราชาโน คันธัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อะถาคูนาภสานาคา เวสาลาสหตัญชสา ตัญชกา กัมพะลัสสะตลาอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตะรัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโสยสัสสิโน เอราวัณโณมหานาโค โสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเต วนะมัชเช วนะมัชฌปัตตา จิตตาสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานะนามาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวะหยันตา นาคาสุปันนาสรณะมังกะ มะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสะวเสติ อิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนะมุนะมุจีสห สตัญจะภลิปุตานัง สัพเพเวโรจะนามกา สันไนหิตวาภลิงเสนัง ลาหุภัททมุปาคมุง สมโยธานิภัททันเต ภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะ เตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยะสะสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะ อัสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุลขิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุลขิตา นักขัตตานิปุลขิตวา อาคูมันทะวะละวะลาหกา วะสูนังวาสโวเศโธ สักโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง อะถาคูสหภูเทวา ชลมัคคิสิขาลิวะ อลิทกาจะโลชาจะ อุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิลาอาคู อาคูวาสวะเนสิโน ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโน โมทกามา โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสสามานุสุตตมา ขิทธา ขิทธาปทูสิกาอาคู อาคูมโนปสูปทูสิกา อะถาคูหาลโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาลาปะปาลคา มหาปาลคา อาคูเทวยสัสเออาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติวนัง สุกากลุมหาอรุณา อาคูเวคะนสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตา หาระคชา มิสกาจะยสัสสิโน ธนะยังอาคาปชุนโน โยทิสาอาภิวสติ ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กัตถกาจะยะสัสสิโน สัมพิตกาลามะเศรษฐา โชตินามาจะอาสวา นิมมานะรติโนอาคู อะถาคูปะระนิมมิตา ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตะวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยเยจันเยสถิตะสถิสาสหะ ปะวุฒชาติมะขีลัง โอคะตินนะมนาสวัง ทักเขโมคะตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทธิมโตจะสหะ สันนังกุมาโลติโสจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรหมโลกานัง มหาพรหมาพิติ พิติทติ อุปปันโนชุติมันโต พิส พิสมากายโยยสัสสิโส ทะเสถะ อิสลาอาคู ปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌะโตอาคา หาลิโตปริวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสะพรหมเก มาระเสนาอภิกามิ ปัสสะกันสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหทะพันธะพันธะทะ ลาเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเลถะ มาโวมุนจิตถะ โกจินัง อิติตัฏฐะมหาเสโน กันหเสนังอเปสยิ ปานินาตละมหัจจะ สลังกัตวานะเพลวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ทะนะยันโตสวิชุโก ตะทาโสปัจจุทาวัตถิวัตติ สังกุโทอสยังวเส ตัญจสัพพังอภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธา เทสาวะเกสาสเนละเต มาละเสนาอภิกันตา เตวิชานาถะภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสังโลมัมปิ อิชฌุง สัพเพวิชิตะวิชิตะสังฆามา ภยาตีตา ยะสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเต ชะเนสุตาติ